วันนี้เอาไล่ตังค์นะจ๊ะเด้อ ไล่ตังค์นะคะ บ่ได้เอาขากล่องมาว่างค่ะ
เอาทำไมตั้งแนวแนว
เราก็จะกิน จ้ะก็จะได้เห็นอาหาร
ทำไม ไม่ทำไมตั้งแนวเนี้ย
เออตั้งอันนี้แหละ
แล้ว
กับ นี่ค่ะสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
จุ
Mamma,
อืม
กิน
อืม
Hvis jeg skulle hjelpe Amandus, da må han hjelpe meg. Og
โอ้ยเผ็ด
fylle opp melk eller cola.
ระเบิดระแบ้
มันจะกินสลัด
Jag får
อร่อยไหมลูก สลัดอร่อยไหม
Men när ofta så är det här här.
มันชอบมันชอบกิน มันชอบกินสลัด
อู้
เก่งไหมคะ
อือหือ
เก่งมาก
หนูเอาช้อนกลางเลยได้ปะ อันเนี้ย
อันนี้ไหม
อะไรอ่ะพี่การ
อันนี้ไหมลูก
ไปแล้ว มากินมากินสลัดโชว์แล้วก็ไปแล้วค่ะ
อันนี้อะไรหมูเหรอ
เนื้อ
มาเด้อจ้ามาเด้อขออนุญาตว่างไล่ตังค์นะจ๊ะ พื้นที่ไม่พอนะคะ
Hva gjør Nico?
อันนี้เป็น ผลไม้ตามผลไม้เป็นหน่อยกันยังส่วนซางส่วนซาง
สองซังสองซัง